จากพระคุณอันประเสริฐ ในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี สู่ปวงชนชาวไทย ก่อกำเนิดมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ด้วยปวงประชาสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ จากความมุ่งมั่นของมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ได้ผลักดันให้การสืบสานพระราชปณิธาน ก้าวรุดหน้าเป็นที่ประจักษ์ชัด นับจากวันประกาศใช้พระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง วันที่ 25 กันยายน พุทธศักราช 2541 เพื่อเป็นมหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐบาล ที่มิใช่ส่วนราชการ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตและสิ่งแวดล้อม ตลอดจนทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรมล้านนา และทำรงไว้ซึ่งภูมิปัญญาของชาติพันธุ์ต่างๆในเขตอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขง บัดนี้มหาวิทยาลัยได้ก้าวเข้าสู่การพัฒนาระยะที่สอง ที่มุ่งมั่นในการพัฒนาองค์ความรู้ เพื่อตอบสนองในการพัฒนามนุษย์และสังคม โดยเป็นมหาวิทยาลัยแห่งโอกาสของทุกคนในด้านกายภาพ มหาวิทยาลัยแห่งนี้ได้พัฒนาสภาพแวดล้อมจากป่าเสื่อมโทรม มาเป็นเมืองมหาวิทยาลัยที่ร่มรื่น และกลมกลืนกับสภาพแวดล้อม พร้อมความสะดวกสบาย เหมาะสมกับเป็นเมืองการศึกษาที่เพียบพร้อม ทั้งความทันสมัยในอุปกรณ์เครื่องมือวิจัยชั้นสูงทรัพยากรสารสนเทศและระบบเทคโนโลยีสารสนเทศที่มีประสิทธิภาพ ในด้านการผลิตบัณฑิต จากนักศึกษา 60 คน อาจารย์ 9 คนมาสู่นักศึกษา 6,430 คน อาจารย์ 217 คน และมีนักศึกษาต่างชาติเข้ามาศึกษาจำนวน 76 คน และมีบัณฑิตออกไปรับใช้สังคมจำนวน 4 รุ่น จำนวน 1,192 คน มหาวิทยาลัยมีระบบในการพัฒนาวิชาการ ทั้งการเรียนการสอนการวิจัย จึงทำให้มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง สามารถก้าวไปสู่สถาบันการศึกษาของประชาคมนานาชาติได้ ในเวลาอันรวดเร็ว การพัฒนาหลักสูตรของมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ได้คำนึงถึงความต้องการของประเทศ และประชาคมนานาชาติ จึงได้พัฒนาหลักสูตรให้ก้าวทันต่อการเปลี่ยนแปลงทางสังคม โดยมีสำนักวิชาดังนี้ สำนักวิชาศิลปศาสตร์ สำนักวิชาการจัดการ สำนักวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ สำนักวิชาอุตสาหกรรมเกษตร สำนักวิชานิติศาสตร์ สำนักวิชาวิทยาศาสตร์ สำนักวิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพ สำนักวิชาวิทยาศาสตร์เครื่องสำอาง มหาวิทยาลัยได้มีโครงการวิจัยที่สร้างองค์ความรู้ใหม่มากมายตลอดระยะเวลา 8 ปี และได้นำองค์ความรู้ที่ได้จากการวิจัยไปพัฒนาคุณภาพชีวิตและสังคมอย่างต่อเนื่อง ซึ่งมีการวิจัยที่ได้นำไปช่วยเหลือสังคมแล้วหลายๆเรื่อง เช่น วัสดุศาสตร์และเทคโนโลยีเซรามิก ชา และอื่นๆอีกหลายโครงการ มหาวิทยาลัยมีอัตราการเติบโตโดยภาพรวม การบริการวิชาการโดยมีสูงมากในปี 2549 มีโครงการทั้งสิ้นมากกว่า 100 โครงการ มีจำนวนผู้ที่ได้รับการบริการรวมทั้งสิ้น 10,000 คน ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ ภารกิจการสร้างคนสร้างคุณภาพของมหาวิทยาลัยยังก้าวหน้าต่อไป โดยมุ่งหวังให้บัณฑิตของมหาวิทยาลัยมีคุณธรรม จริยธรรมในวิชาชีพ มีความซื่อสัตย์กตัญญู มุ่งความสำเร็จของงานเป็นเป้าหมาย สามารถทำงานได้ในทุกภูมิภาคของโลก โดยทำให้เกิดความเจริญก้าวหน้า มีสันติสุขในสังคม เพื่อให้การสืบสานพระราชปณิธานในองค์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ให้ขจรกระจายไป อย่างไม่มีวันสิ้นสุด